สวัสดีครับ วันที่ 12 มื้อกับวันวาเลนไทน์ขอมีความสุขสุขคนครับผม เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะก็ถูกหวยสู้กับดูกันนะพี่น้องปองไป <laughs> มื้อนี้มาเป่าเพลงมอเตอร์ไซค์ทำหล่นเนี่ยฟังบ่หัวติดลิขสิทธิ์บ่ กับเพลงที่ดังๆคือแน่ติด <laughs> เขาว่าวาเลนไทน์เนาะ ตะกี้มันสมัย 40-50 ปีแทบจะบ่ดังแทบจะบ่มีชื่อเสียงเลยเด้ มันจะเป็นวันทหารผ่านศึกสมัครก็ดัง ก็จะมีคนไปแจกอิหยังก็โบอยู่แถว บางลำพูแต่ก่อนนี่ห้างการค้าดังๆสมัย 40-50 ปีก็ดังที่สุดนี่ ขึ้นต้นเบอร์หนึ่งอีกอันหนึงนี่ก็คือแถวบางลำพู พวกเซ็นทรัลเซ็นฉี่เซ็นดากพวกราชประสงค์บ่มีดอก มีสยามแถวนั้นมีอยู่ อันของมีดังที่สุดสมัยนั้นก็ที่บางลำพูล่ะอันดับต้นๆของกรุงเทพเมืองไทยเลยแหละ <laughs> บางลำพู คนไทยก็ไปเที่ยวจับจอกโอ้ยเสาร์ที่คนเต็มบ่มีหม่องสยางให้ก็งานหาธรรมะมหาราชสมัยก่อนเลยเด้ <laughs> ออกไปทั้งสามเสนพุ่นกับมีซอยหน่อยซอยใหญ่ออกไปแถวนั้นก็เป็นวัด วัดบางคุณพรหม แล้วก็ไปเลยแม่นซื้อหยังบ่ล่ะแต่ซื้ออันแต่ทางการเพิ่นแป้งกับวัดอินวัด ที่ ต้นตำรับของสมเด็จโตก็อยู่แถวนั้นเลย ที่ว่ามวนวันนี้สิออกไปวัดพระแก้วก็ไปถนน ย่างออกไปแถว แต่ก่อนนี่อันกองสลากก็อยู่แถวนั้นย่างแม่งก็ตัดไปหั่นก็พอแล้ว เนี่ย <laughs> ว่ามันเป็นแหล่งม่วนนี่สมัยซุมื้อนี่ สมัยก่อนเนาะบัดนี้มอเตอร์ไซค์ก็ถ้าว่าเว้าถึงบ้านนอกพุ่นน่ะ กลับไปถึงบ้านนอกสมัยก่อนมาเป็นไทยมันจะแทบจะบ่มีชื่อเสียงมีแต่ในเมืองคนหูก็แก๊กๆเด้14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เนี่ย ก็สิมีแต่ในเมืองจนคนนั้นนำมาเพียงมาล่องกันน่ะ เอาวันวาเลนไทน์หยังทั้งบ้านหาขุดจีนุนโซนี่ขุดจีนุนจีนุนหลายที่คุณนึนขี่ควายไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายขี่ควายอยู่ตามทุ่งนา มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนกับมอเตอร์ไซค์มันหยังว่ายามาฮ่าหรือซูกิบุบักคันจำบ่ซื้อบ่ได้ง่ายๆคือจังรุ่นสงครามโลกที่หนึ่งที่สองบอกง่ายๆดำล่มแล้วก็หงายเลยเป็นนิดหน่อยสมัยก่อนเนี่ยล่มแล้วต้องไม่ค่อยยันขึ้นมาละ <laughs> ค่าเนี่ยน่ะมันดีแต่3 บาท 4 บาทเนาะมัน <laughs> เลยปลา6-7 บาท <laughs> ก็เก็บกี่ครั้งได้2 มื้อก็ได้เลยเด้เก็บมือแล้วก็ได้ที่คันน่ะมันลิตมันก็ <laughs> มอเตอร์ไซค์ตะกี้มันก็พูดไอ้มีมอเตอร์ไซค์กับปานหำตากมัน <laughs> ซุมื้อมอเตอร์ไซค์นี่บ่ได้มันต้องรถเก๋งรถเก๋งก็ต้องยี่ห้อดีซุมื้อนี่ <laughs> เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย ผู้สาวก็บ่อยากนั่งหน้าแหล่หน้าดำท้ายมอเตอร์ไซค์เด้อยากนั่งรถเก๋งมาที่ซุมื้อนี่สมัยแล้วก่อนมีจักรยานก็ยัง ใครเติบถ้ามีมอเตอร์ไซค์ดีๆแบบนั่นเนี่ยนี่ มอเตอร์ไซค์รุ่นก่อนนี่มันเป็นรุ่นดำๆซูซูกิยามาฮ่าจำไม่ได้แบบรุ่นสงครามโลกของญี่ปุ่นน่ะ ปั้นน้ำตากัน <laughs> ซุมื้อนี่โอ้ยสู้รถเก๋งมาได้กันนะ แต่กี้ว่าซั่นวาเลนไทน์ในมงในเมียงเขาก็เว้าแก๊งแก๊งแบบว่าเทียบติบ่ได้เห็นดอก <laughs> ไปหาขุดพูนช่วงนี้ ขุดจี้ขี้ควายนี่โอ้ยขุดเอามาขวด ใส่เกลือมันแซ่บจังอย่างนี้กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆได้หมดแล้ว บ้านเฮานี่กินเนาะ <laughs> ช่วงนี้ผักกระโดนตั้งแต่ผักติ้วจังซี่ ผักกำลังออกดอกในช่วงนี้ ผักธรรมดาอันผักที่กินแซ่บอีกผักนึงในน้ำคือผักโขบเห็บ กินกับป่น เจ้าลืมแล้วบ่ ต้มผักโหบเห็บผักโหบเห็บแล้วตุ้มป่นปลาคอเจ้าลืมแล้วบ่สั่งบ่กลับคืนบ้านว่าลูกลูกหลานขึ้นมาแล้วบอกคนแล้ว สมัยก่อนมีมอเตอร์ไซค์นี่ก็โอ้ย ผู้สาวมือติดติดคือกันน้ำตา <laughs> เอาฟังมอเตอร์ไซค์ทำหล่นกับย้อนอดีตจังหน่อยเนาะตอนนี้ครับ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็ได้เอ้า <laughs> มันเชื่อแล้วงั้นมอเตอร์ไซค์ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟัง <laughs>